ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณแคมป์หนึ่งแล้วนะครับผม พาเยี่ยม นี่ก็จะเป็นโรงอาหารนะครับ ที่ปรุงอาหารที่ทำกับข้าวของเรา <laughs> นี่พี่การนะเจ้าของบริษัทนะ
ทำหอกมาเคยทำหอก
อ๋อ
เขากินข้าวอยู่
กำลัง
เห็นหน่อย
หุงข้าวแล้วครับพี่
ทำหอกกันกะที่เขากินข้าวเขาแล้วแล้วเขาก็ล้างง่ายมาเปิดกับมาพอดีว่ะ
อ๋อ
มาตึกก้น
ส่วนข้างบนก็จะเป็นเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์ข้างบน
ฝันไม่เป็นเล่ม เห็นจอกแล้ว บรรยากาศ
แคมป์นี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่นะฮะหนึ่งห้องตรงนู้นไกลๆ ห้อง โอ้ก็ดี ห้องน้ำมีกี่ห้องคุณตุ้ย
ห้องน้ำถ่ายส้วมอยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ ส้วมอ๋อ ไหนห้องอาบน้ำตรงนู้นนี่ส้วม อ๋อ ห้องส้วมมี3ห้องนะ อันนั้นก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะ นี่บรรยากาศ ทานข้าวเย็น
ตอนนี้ถนน
มีโคมไฟจานบิน เป็นเครื่องประดับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าของแคมป์หนึ่งนะครับ เมื่อคืนนี้นอนสบายไม่หนาว พาคุณตุ้ยไปไหนมาเมื่อคืน ที่ไหน นอนเป
เอ้าผมเก็บเต็นท์ผมเมื่อกี้
เอาเลย <laughs> นี่คือ ที่พักแคมป์หนึ่งนะครับถ่ายจากด้านบนเขาด้านหลังที่พักนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสายน้ำว้านะครับ ไหล คอยนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัย นะนั่นคือเต็นท์นั่นคือโรง ทานข้าวนะครับส่วนนี้ก็คือโรงอาหารนะครับ ตอนเช้าก่อนล่องแก่งก็มีการวอร์มสักหน่อยฮะ คุณตุ้ยเป็นคนนำนะ
โอ้โหเอาข้างลงเลยเหรอ หนึ่ง เอาข้างลง ขวาทวนขวาทวนขวาทวน เล่นเสียวเลยเล่นเสียวเลยนายท้ายเล่นเสียว ขวาพายขวาทวนนิดนึง หินนะพี่ มีเล่นเสียวครับเล่นเสียว โอ้โห โอ้โห น้องหนึ่งพิการลืมจับหนึ่งเลยเมื่อกี้
พักข้างหน้าหาร่มมันมานะ
มันแน่ ดูหน่วยก้านสองคนนี้นะครับ อันนี้น้องหนึ่งนะครับ อันนี้พิทักษ์ครับ พิทักษ์อายุน้อยกว่าน้องหนึ่งนะครับแต่น้องหนึ่งดูหน้าเด็กกว่านะฮะ นี่แก่งครับนี่แก่งครับลูกใหญ่ๆนะฮะกวบๆขาวๆเลยครับ ไปเลยน้องหนึ่งไปเลย อวบๆขาวๆเลยน้องหนึ่งไปเว็บ ไม่มีปัญหาน้องหนึ่ง ตายครับพายน้ำมันไหวบนมาบายครับบาย แก่งต่อไปครับเนี่ยสนุกสนุกเล่นชิวๆครับน้องหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งได้แล้วนั่งมั่นใจมั่นใจ
มั่นใจ
นั่งจะมาคงหนาว น้ำเย็นเย็น กลางคืนก็คงหนาวด้วย
ชิวๆฮะชิว
คนป้อมแกพูดอะไรกินที่ไร มันพูดอะไรวะบอกไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าใส่ขาสั้นให้มันใส่อะไรนะ
เก่ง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  ขยับหน่อยขยับหน่อยมัน
กำลังดู
โอ้โหน้องหนึ่งโอ้โหน้ำ เต็มหน้าเลยครับน้อง หนึ่งน้ำเต็มหน้าเลย พี่ทักครับน้ำเต็มหน้าไหมครับ พี่ทัก
เอ้า เป็นอย่างนั้นไป
เอาเร็วเร็วแกงใหญ่เร็ว
แก่งใหญ่แก่งใหญ่ เอาไปมา
เอานกโกตกได้ไงเนี่ยเร็ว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 จะถึงแกงแล้วเร็ว ไอ้นัทรีบรีบอย่าเล่น
เอาไป มือทำไม
เอาลงตรงหลุมที่ขึ้นแล้วมา
ติดแล้ว
มันถึงห้องน้ำพอดี
เอาไปไปไป
ทำไมลำนู้นไม่ไป
ไปไปไป ไปฮะพิทักษ์เดาวันพิทักษ์มาไปเลยครับ หนาวครับหนาว ไปเลยครับ กลางๆไปเลยครับ น้องหนึ่งล็อกดีๆนะครับ เอ๊นัดมันกระปุกอย่างวันนี้ อย่าลนอย่าลนน้องโกอย่าลนเจ็บ เจ็บครับ
ขวา
แกงใหญ่ใหญ่ครับ ระวังครับระวังข้างล่างระวังไปครับไปไป ไปครับไป ไป ยอดยอดอ้าว อ้าว อ้าว มันไหมครับน้องหนึ่งครับ ย่ำมา เอาละครับ ได้ทุกดอก
อะไร
ได้เต็ม เอ้าตายหาละขวางแล้วน้องหนึ่งน้องหนึ่งขวางแล้วหนึ่งจับน้องหนึ่งแล้วกันขวางลำเลย
ดอกได้เต็ม
น้องหนึ่งขวางแล้วหนึ่ง มันนะครับสนุกสนานครับเห็นเรือม่วงครับเรือม่วง ม่วงของเรานะครับ
เดี๋ยวจะแวะถ่ายรูปเลยมีตามแกะ
เดี๋ยวพี่จอดถ่ายวิดีโออย่างเดียว มีสวิงด้วย มีสวิงแล้วครับ มีสวิงแล้วครับมีสวิงแล้วครับเรือ วิ่งวิ่งเลย
โอ้ยเหมือน
การจะถ่าย เอาทีละลำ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 เรือแดงไปก่อน ไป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  เร็วเร็ว เร็วเร็วครับเร็วเร็ว โอ้โห โอ้ยยอดโอ้โหหนึ่งมันไหมพี่หนึ่ง มันจริงๆโอ้โห เอาไป แซงไปเลย เอาแซงเลยแซงซ้ายครับ นะครับลำเหลืองยิ้มนะครับเย้ วิววิว แน่
เอาคนเสื้อขาวข้างหน้าลงให้ได้
การน้ำออกครับเวอร์
ดึงเราสองคนอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวเราช่วยกันนะพักนะ
เอาคืนเหรอ
เออเอาคืนเดี๋ยวช่วยกันรับรองล่วงแน่ มันเล็งไงเล็งนาน
เอามาแล้วครับม่วง
โอ้เดี๋ยวระวัง
ไหลครับม่วงไหล นี่พี่จินครับ
ถ่ายรูปเลยครับ
โอ้โห ระวังนะครับอย่าเล่นกล้องนะครับอย่าเล่นนะครับกล้องถ่ายรูปอยู่
น้ำ
โอ้โห ระวังนะครับอย่าเล่นเล่น กล้องแพงครับกล้องแพง ตามทีมดีนะครับ ผม
เรื่องผมเลย
นี่คือแก่งห้วยเดือนะครับ แก่งแรงแก่งหนึ่ง โอ้กำลังลงแล้วไอ้ยา อันนี้ก็รออีกแก่งหนึ่งครับข้างหน้าจะเป็นแก่ง ที่แรงแก่งหนึ่งที่นี่คือบริเวณแก่งผีป่านะแก่งแรงอีกแก่งหนึ่ง ของน้ำว้านะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่า มันอันตรายเกินไปนะ มันจะติดหินตรงนี้นะครับ ก็เลยเลื่อน มา ล่องตรงนี้ แล้วกันนะ นี่คือแก่งผีป่านะครับแก่งแรงอันดับหนึ่งนะครับ จะไปแล้ว คือหัวแก่งเรายังไม่ล่องนะครับอันตรายครับตอนนี้มีก้อนหินมีก้อนหนึ่ง เราเลยขยับมา ล่องอีกนิดนึง ตรงท้ายหัวแก่ง ไปแล้วครับลำหนึ่ง เฮ้รอดไปแล้ว นี่คือแก่งผีป่านะครับ ไปแล้ว ผ่านไปแล้ว โอ้โห เลย ยูฮู
ขวาขวา ขวา ไปนะ ขวาขวา ขวาไปเลย ไปไป ไป ไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้ยไปไป มาวันนี้ ไปไปไป จัดวันจัดวัน วัน ไป ไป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 เล่นไปเล่นไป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  ขวาไป ขวาขวา
ตอนนี้เราก็ถึง จุดพักกินทานข้าวกลางวันนะครับบริเวณหาดงามนะครับผม ก็จากตอนเช้าล่องประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆนะก็ถึงทานข้าวแล้ว อ้าวนี่ใครเนี่ยคุณตุ้ย นี่คือภัตตาคารหาดทรายงามนะครับ ภัตตาคารเล็กๆตอนกลางวันนะฮะ
โชคดีครับ
เหนื่อยครับ โดนเพื่อนผลักตกน้ำบ่อย
ก็จะมี
<laughs> ไม่ได้เหนื่อยอะไร
ปลาทอด น้ำพริกหนุ่ม เนื้อไส้อั่ว
เอาหน้าด้วยไหม
ไส้ อ๋อข้างหน้ามันแก่งอะไรพี่นะ
แข่งผาจอบ
อ๋อ
ผาจอบ
จบ อ่ะดูความสามัคคี เออ อ่ะผ่านแล้วเหรอ มาเล่นเวฟกัน
นี่แก่งห้วยมะแขวน
ห้วยเลยนะพี่
แขวน
ห้วยมะแขวน
ไปไปพร้อมกัน ได้ได้
โอ้
ไปครับไป ว้าว ไป ทางตรง ออกไปไหม
เออ โหรอให้กำลังใจเต็มเลย
ไม่ เขาดู
นะข้างหน้าคือแกงศพน้ำหมาวนะครับ
ที่ไปน้ำตกภูฟ้า
นี่จะเป็นทางไปน้ำตกภูฟ้านะครับ
น้ำสอง
ถ้ามันจะมีเทล 2 วัน
ออกใต้สุดเลย
ล่องเรือมาแคมป์ตรงนี้นะแล้วก็เดินไปตามสะพาน ถึงแก่งแล้วครับ ระวังไม้ด้วยนะ
ใต้ทวนก่ะขวาซ้ายเนี่ยขวาอยู่เด้อ
งงเลย
ใต้ทวนก่ะ โอ้ ไปครับไป ขวาทวนนี่วะ ฟังไหน
งงหน่อย
งง หัวเรืองงไง มัน record ได้ยังวะ
แดง
เออแดงละแดงละ
พักไล่ขวาไอ้ไล่ซ้าย
ไอเต็มหลอด ไป
เต็มปาก
เอายอดมาให้ยักษ์แต่
เมื่อวานนี้มันเก็บแบบนี้เหรอ
อ๋อ
อ้อนขอ
ยอดใส่เข้าไป
เอายอดใส่เข้าไป
เอ้าโห เหล็กลำ
ผมมาอย่างเร็วนะ
อะไรพี่เหล็กลำหนึ่ง
อีกลำเหรอ
ตอนแรกนึกว่าหมดแล้วเนี่ย
นี่ว่าเราปิดท้ายผมว่า
ผมก็ว่ากัน
เราปิดท้าย
พอไปถึงจะมันก็เด็ดยอดมันอยู่ในเพื่อน โอ้ แกนี่
อะไรวะ
หัวเราะไปถึงสนามหลวงแล้วแก อ้าวมันจะคิดว่าทำนองไหนก็ไม่ตายเดี๋ยวได้ไม่มา นี่อะไรอ่ะ
เอ้าสายกดยังไม่ ไปไป ไปครับไป น้ำวนน้ำวน ไปครับไป ดันตั้งตีนครับ
อุ้ยของเราลงยอดขึ้นตลอดเลยเฮียคนอื่นเขายังหลบ
ตอนนี้เราก็ถึงแคมป์2นะครับ แคมป์วังผู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตรงครัวนะ นี่ก็จะเป็นที่ตาก พวกอุปกรณ์นะอันนี้ก็โรงทานข้าวนะ อันนี้ก็จะเป็น ลานกลางเต็นท์นะครับ มี3ระดับ อันนี้คุณตุ้ยนะครับ คุณตุ้ยสุดหล่อ อะไรหายครับ คุณตุ้ย ห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ จะมี ที่อาบน้ำธรรมชาติ เป็นท่อเลย นี่ เห็นว่ากำลังก่อไฟอยู่